สวัสดีครับวันนี้TONO Channel นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่สวน เฮียเซ้งนะครับที่ร้านเฮียเซ้ง บอนไซนะครับ โอ้ไม้สวยมากนะครับโน่น โอ้โหแต่ละต้นโดยเฉพาะ โมกต้นนี้นะสวนป่าสวนโมก แล้วก็มี
แล้วปลาลากเดียวจากธรรมชาตินี่มันจะหาน้อย
นี่แหละครับ
ไม่ค่อยมี
อ๋อ ป่ารากเดียวหายาก
หายากแต่นี้ก็ทำได้แผ่นหน้าทำง่ายที่สุด
เต็มหน้าทำง่าย
โมกจะยากหน่อย
มันติดยากนะครับ
ใช่
อ๋อ นี่ อย่างโมกทรงนี้ก็หายากแล้วใช่ไหม
ไม่ค่อยมีคนทำหรอก
ไม่ค่อยมีคนทำนะ ต้นนี้เคยติดรางวัลแล้วใช่ไหมครับ
เพราะมีสองต้นไม้พุทธ30 เซน
ต้นนี้เคยติดรางวัลแล้วเมื่อ30 ปีที่แล้ว โอ้แสดงว่าต้นนี้ก็อายุเยอะมาก โมกนะดอกออกสวยมากเลย นี่ดอกสวยมากนะครับ โมกทรงนี้หายากแล้ว ราคาก็12,000เองใช่ไหมครับเนี่ย ต้นนี้ 12,000 ลูกสาว
ก็ลูกสาวอย่าขายอย่าขายอย่าปล่อยจริงๆผมไม่เคยปล่อยหรอก
อ๋อไม่ได้ปล่อย
แต่ช่วงนี้ขายก็ขาย
นี่ ต้นนี้ก็45,000โมก สวยดี ไม้สวยเยอะๆนะครับไซส์ น่ารักน่ารักไซส์จิ๋วๆอยู่ที่งานไบเทค
โมกโนราผมก็มีไซส์ขนาด
โมกหนูลาเหรอครับ
นี้
ไซส์ใหญ่
ไม้จะจบแล้วล่ะ
อ๋อ
90% แล้ว ก่อหินก็มีไซส์ใหญ่ๆ
อ๋อ อ๋อนี่ก็เล่น รุ่นลุงนิดเลยหรือว่าก่อนลุงนิดอีก
ก่อนนิดหน่อย
อ๋อนี่ เราอยู่กับเฮียเซ้งนะครับ คนในวงการรู้จักดีนะครับ ไม้สวยๆเยอะ
นี่ทำให้ลูกสาวมาขายไงจริงๆแล้วผมไม่ออกร้านพวกนี้หรอก
อ๋อ ไม่ออกแล้ว ไซส์เล็กๆน่ารักน่ารัก นี่ครับตะโกโอ้สวยมาก โน่นนะครับบอนไซมะขามสวยมากเลย วันสุดท้ายลดได้นี่นะครับผมจะพาทุกท่านมาดูโมก อาจารย์ปองนะครับ โมกราคา โมกเวียดนามนะครับ280,000 280,000ดอกหอมออกดอกตะวีเป็นโมกเวียดนามนะครับ โมกเวียดนามที่แบบ สวยมากเลยนะครับโน่นสวนอาจารย์ปองนี่ครับอันนี้ก็เป็น หมากเล็กหมากน้อยนะครับ หมากเล็กหมากน้อยสวยงามมากนะครับ โอ้โหสวยดี โอ้ครับก่อหิน แต่โมกนี่สวยมากนะครับดูต้นนี้ ดูนี่ครับสวย นี่ครับไม้ของอาจารย์ปอง ศูนย์รวมบอนไซครบวงจรสวนอาจารย์ปอง สวยทีเดียว สวยมากนะครับ